สองตู้ดวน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 
เร็ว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 
เร็ว
พี่ส่องทำไมเพดาน
เนี่ยพี่ส่องตู้แล้วเนี่ย
พี่จะส่องเพดานลงก้มลงมาหน่อยผมมองไม่เห็น โอ้โหเขียนคามืออีกแล้ว
เฮ้ยเขียน อีกแล้ว
พี่เกียรติ
ไปอีกแล้วเหรอ
โอเค
โอ้โห
ผมเป็นไฟฉาย spirit box แล้ว
วิลเลียมจอห์
วิล
ก็
นสัน
เลียมจอห์นสัน
เฮ้ยเกม
Everyone เหมือนเดิม everyone อีกแล้วเหรอ
<laughs> ถ่ายรูปผีโอเคผมลงไป
ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่โดนผีหลอกถ่ายรูปผีแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ครับ
เฮ้อ
เดี๋ยวเอาหนังสือไปเหมือนเดิม
ผมเอา spirit box ไปเหมือนเดิม
หนังสือ ผมเอา
เออพี่คิดหนังสือพี่โคตรขลังเลยพี่มือทองมากเลย
อ้าวหนังสือคว่ำ ชิบหาย
Where are you
เฮ้ยเสียนโอ้ยเขียนแล้ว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 
โอ้โห มันเขียนวางปุ๊บเขียนเลย
เอาอีเรื่องหนังสือไปนะ
เออ
แล้วก็
นักเขียนมือทอง
ได้
เทอร์โม
ไฟฉาย
Are you here? Are you here? Are you here?
No, I'm a ghost, not here. โอ้ไม่ใช่
พี่หน้าประตูเหรอ Where are you
หน้าประตู
เนี่ยตรงเนี้ยตรงมันห้องเหมือนตรงเนี้ย
เนี่ย ได้ยิน เนี่ยได้ยินเสียงเดินไหมได้ยินเสียงเดินไหม
กี่องศาปื้มกี่องศา
Where are you?
12
12
Are you here? Are you here? เนี่ยเสียงเดินตุบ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 
มันเดิน มันเดินไปไหน
เนี่ยได้ยินเสียงไหม
ชัดแล้วแหละ ชัดแล้วชัดแล้วที่นี่แหละ
Are you here? Give us a sign.
นะ
Give us a sign. เสียงว่ามันได้คุยกับผม คนหนึ่งคุยดิไม่ได้คุยกับผมละ
เอามา
เดี๋ยว
พี่คิด
กีบอะไรหิน
หยิบ spirit box ไปคุยเลย <laughs> เดี๋ยวเป็นหินกันจริงๆนะพี่
เดี๋ยวเราหยิบก่อนเดี๋ยวทิ้งกันก่อน
พี่วางหนังสือยัง
กดกีบอะไรทราย
พี่วางหนังสือยังพี่วางหนังสือยัง
วางแล้ววางแล้วโอ้ยยังเอาโยน เฮ้ยเขียน
โอ้โหเขียนคามืออีกแล้ว
อีกแล้วไปอีกแล้วเหรอ
พี่เกียรติ
ฮะ
เขียนคามือ
พี่โอ้โหพี่มันนักเขียนมือทองสัส
โอ้โหกระตุก
เฮ้ย
โหลดผีอีกแล้ว
กีบอะไรทราย Are you asshole?
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Ghost where are you
ผีชื่ออะไรนะเดี๋ยวลืมชื่อ
How are you today
ผีชื่ออะไรนะ
อะไรนะ เดี๋ยวผมเดินมาดูให้อยู่
Are you here? โอ้ย ปังปัง ไปแล้วปังเปิดประตูกูไปแล้ว
อะไรอะไร อะไร
ผีชื่อวิลเลียมจอห์นสัน
เฮีย ผีตอบแล้วตอบ
วิลเลียม
วิลเลียม
แล้ว
วิลเลียมจอห์นสัน
โอ้โห
มี spirit box
Where are you?
มี spirit box แล้วก็
Where are you?
ghost writing
วิลเลียม
Spirit box กับ ghost writing
วิลเลียมจอห์นสัน
Ghost write Spirit Box Ghost Writing
มี spirit มี demon แล้วก็ Oni
Spirit หาอะไรอันหนึ่งอะ Fingerprint เหรอเอา UV มาดูดิ
เอาเดี๋ยวดู fingerprint กันหรือยังเจอไหม
เนี่ยมาผมมาแล้วพี่
เป็นผู้เจริญไปดู
ใครเอากล้องมาถ่าย
เดินมากับผมนะ
รูปหน่อย
Answer me are you here?
โอ้โหมีสองอันเลยตรงตู้เห็นไหมเห็นไหมตรงตู้ตรงตู้เนี่ยดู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 
ไหน อ่ะมาถ่าย
ถ่าย
เอากล้องมาถ่าย
ใครมีกล้องใครมีกล้องถ่าย
หน่อยถ่ายหน่อย
ผมมี เฮ้ย
มี fingerprint
ถือมันโดนมันหลอกผมมันหลอกผมเมื่อกี้มันหลอกผม
อ๋อ
นี่
สองตู้
ปิดไฟฉายครับปิดไฟฉาย
สองตู้ด่วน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 
เร็ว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 
เร็วๆ
เนี่ยพี่ส่องตู้แล้วเนี่ย
พี่ส่องทำไมเพดาน พี่จะส่องเพดานลงก้มลงมาหน่อยผมมองไม่เห็น
ก้มลงมาเนี่ย
มึ งส่องเนี่ย
มือเป็นไรเนี่ยถ่ายลงมาข้างล่าง
ก้ม พี่
เนี่ยพี่ส่องตู้แล้วเนี่ย
พี่ส่องทำไมเพดาน พี่จะส่องเพดานลงก้มลงมาหน่อยผมมองไม่เห็น
ก้มลงมาเนี่ย
มึงส่องเนี่ย
มึงเดินไม่ได้ตู้สิ
ลงมา
Ghost Event ผ่าน10องศาผ่าน Capture the
เฮ้ยรอยเท้ารอยเท้า
มีรอยตีนด้วยถ่ายเดี๋ยวถ่าย
ถ่ายรูปรอยเท้า
นี่
ตู้
Capture photo of
รอยตีนรอยตีน
ถ่ายตู้
Ghost
ถ่ายไหน
ถ่ายตู้สิ
พี่
เนี่ยตู้
ไหน พี่ก้มลงมาก้มลงมาพี่ส่องเพดาน
ก้มลงมา
พี่
ลงมาอีกโอ้ย
ส่องตู้อยู่
ลงมา
โอ้
ได้แล้ว
มันตึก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 
ก็
เมื่อกี้
เป็นไรสักที
เฮ้ยผีมาตึกตึก
ไม่ใช่
ผีมันโชว์ตัวผีมันโชว์ตัว
มุมมอง
ใครก็ได้เอาไปส่องไปทีนี้ผมส่องตู้แล้วทำไมเป็นเพดานวะ
ไม่พี่ก้มลงมาก้มลงมาก้มไปฉายลงมา
มึงเอามึง
เฮ้ยเดินผ่าน
โยนไฟฉายที่นี่มาเดี๋ยวส่งให้
พี่หยิบ
ระวังนะ
มา
เนี่ยถ่าย
ผีเดินผ่านนะเมื่อกี้เนี่ย
ส่องลงมาส่องลงมาส่องมาส่องลงมาก้มลงมา
ส่องลง
พอ
ปิด
นั่นแหละได้แล้วโอเค
ไปแล้วเจอกันกูไปแล้วโอ้โห
โคตรชลมุนอะ
แค่เนี่ย
ผมส่องที่ตู้แล้วเว้ยทำไมมันเป็นเพดานวะ
ไม่มุมมองผมเห็นพี่ส่องเพดานข้างบนเว้ย
วิสปิริตเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ดูดันสัส
ใช่ใช่ spirit fingerprint
ใค
แม่งก็นัวกันมากเลยเมื่อกี้
รถ่ายผีใครถ่ายผีทันบ้างเมื่อกี้มันโผล่มาเป็นเงาอ่ะ
โอ้ทันครับ ถ่ายทันผมถ่ายทัน
โอ้ quest ครบเลยครับ
สปิริตสปิริต
ครบเลยคราวนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยดุดันสัส
กลับบ้านกลับบ้าน
ผีอย่างดุเลย
โอ้
สปิริต150
150 บาทโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ and Subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ